สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็ไปอยู่เกมชาตรียอดกุ๊กนะครับต่อจากเมื่อวานนะครับ นี่ก็ร้านอาหารของเรานะครับไปไปไป ไอหาเชฟไม่อยู่ร้านอาหารแล้วมันก็เปิดลำกลวย แม่ง อ่าตอนนี้ก็ต้องไปร้านอาหารนะครับมีบัตรเชิญให้เรานะครับ เอาร้านใครวะดูดิ ที่เป็นร้านเก่าแก่แล้วฉันรู้จักของร้านที่ดีไม่ใช่ร้านเพิ่งเปิดหรอก ร้านข้าวมันไก่ชาลีมนะครับชาลีข้าวมันไก่นะครับ พี่ชาลีมรู้สึกนี่ครับจะเป็นอิสลามมันมีเขามีตัวตนจริงๆนะครับ อิสลามครับนี่ครับข้าวมันไก่ power up ไม่ได้เออเราก็จะไม่คุยพวกมันนะพวกมันพูดไร้สาระกันนะครับเราจะไม่คุยนะครับ อืมนี่ไง น่าจะเป็นร้านนี้นะครับร้านใหม่ อืม มิสเตอร์พิซซ่า ชาตรีจุดๆหัวจริงๆนี่หรือพิซซ่า สังเกตได้ชัดถึงความเป็นของสำเร็จรูปแช่แข็งเอามาหุงให้ลูกค้าแดก มีปัญหาอะไรครับ เด็กเสิร์ฟนะครับ เด็กมหาแดงแดกได้เลยคุณก็แดกแดกไปครับอย่าส่งเสียงรบกวนลูกค้าคนอื่น เอาของอะไรลูกลูกค้ากินอย่างนั้นมันต่างอะไรกับ มันต่างอะไรกับหมากินอาหารเม็ดสำเร็จรูป มันจะดูถูกคนกินมากไปแล้วนะ มีปัญหานักเหรอเอาร้านไปเลย เอาเลยครับเรามีเรื่องกับเด็กเสิร์ฟนะครับ มิสเตอร์พิซซ่า อะไรเฮียอะไรอย่างครับ attack มิสเตอร์พิซซ่าหนึ่งอ่าโดนไปแล้ว ยังไงล่ะคราวนี้ damage กระจอกครับสู้กูไม่ได้หรอก เล่นเล่นตัวแรกมาตายก่อนนะครับอ่าตายแล้ว อ้าวอ้าวอ้าว ตอนนี้ก็ยังไม่มี skill อะไรทั้งสิ้นนะครับ อ่า ตายยังตายแม่งไม่ตายต้องตีสองทีเดียวถึงจะตาย แท็กโอเค เรียบร้อยชาตรีและการต่อสู้ได้รับ อี เอ็กซ์ พี หนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยและได้เงินหนึ่งร้อยแปดสิบ จี นะครับ ชาตรีเลเวลเป็นสามเล่นรู้ skill วันนิชเหรอ ต้องไปคุยกับกุ๊กร้านนั้นสักหน่อย อ้าว อ๋อเดินได้แล้ว อ้าวเจออะไรวะ เอาเลยเนี่ยโอ้ไม่สู้ไม่สู้ วิ่งหนีสัตว์ อ้าว มึงเยอะเกินเลยนะ ผมยังไม่ค่อยสู้เลยวิ่งหนีครับเพื่อให้เกมดำเนินได้อย่างรวดเร็วนะครับ โดนอย่างนี้ก็กู วิ่งหนีนะวิ่งหนี เอาพวกไม่สู้คนนะโอ้หีบเต็มเลย ไม่เอาโอ้ยสู้แล้ว สี่ตัวใครไปสู้วะ รู้สึกแรกๆเขาจะให้เรา level up ก่อนนะครับเราได้เรียนรู้ skill เพิ่มเติมนะครับแต่ผมจะไม่อยาก ไม่ค่อยอยากสู้นะครับเออแต่ช่างมันสู้ๆแหละอ่ะลอง skill ใหม่ด้วยอ้าว ใช้ไม่ได้นะครับ เล่นแม่ง มันไส้ แหก ตายไปหนึ่ง ไม่พอนะครับใช้ไม่ได้ ไป skill อะไรวะ manage อะไร skill กการนะครับ อืม เล่นให้ไม่หมดนะครับ โอเค อืมชนะการสู้แล้วจะตีรับ อีกทีหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยและได้เงินหนึ่งร้อยแปดสิบ จี ชาติ level up เป็นเลเวลสี่นะครับ โอเค โอเคครับ ดูด้วยนะได้รับ banana หนึ่งอันรับกล้วยหนึ่งอันนะครับ อะไรอ่ะ Mister Chef ปรากฏ Mister Pizza Chef ปรากฏตัว เล่นแม่งไอ้สัตว์ ชาตรีไม่คลายอยู่สักนิดหอยกากตีกูไม่เข้าหรอก มาตายห่าโอ้ Mister Chef กระจอกว่ะ โอ้กูนึกว่าจะกงจะเก่งเอาใครอยู่ในร้านวะ ได้รับ เลเตอร์ท็อปเหรอ กุ๊กอาหารแช่แข็งว่าไงเรื่องมากมันยังกินสิเว้ย อุตส่าห์เอามาขายถูกจานละหกสิบเก้าถึงเจ็ดสิบเก้าบาท ชาตรีน่าสมเพชพวกแกทำให้วงการกุ๊กเสื่อมเสีย ฉันจะโชว์การทำอาหารที่แท้จริงให้พวกแกดูเอง มันต้องเอาแป้งมาผสมและนวดด้วยความตั้งใจจริงแบบนี้ ต้องบรรจงใส่หน้าพิซซ่าที่ได้ชิ้นแบบนี้ นี่ เข้าเตาอบด้วยอุณหภูมิเหมาะสม อืมตูมไอ้เหี้ยร้านระเบิดไอ้สัส <laughs> ร้านระเบิด เฮ้ยตลกมึงเข้ามาทำให้ร้านเขาระเบิดใช่ไหมเนี่ย ดู ดู <laughs> ดูดูพิซซ่าของฉันอร่อยมากคนอย่างพวกแกไม่มีทางเลย ลิ้มลองอืม อ๋อกูแชร์ไปยังต่อไปก็เหลือละอีกสามอ่ะเหลือละประมาณอีกสามร้านสินะหวังว่าไม่ทำให้ผิดหวังบนร้านนี้ โอ้แม่งเข้ามาบึ้มร้านแม่งนะครับโอ้โหชาตรีแม่งเกรียนว่ะ เข้ามาบึ้มร้านแล้วก็เดินหนีออกไปนะครับกวนตีนซะด้วยนะครับ ไปเราไป บึ้มร้านที่สองกันนะครับ อืมร้านอาหารแรกแม่งห่วยแตกครับอาหารแช่แข็งไม่ พวกเราแดกกันนะครับไม่ดีไม่ดี โรงพยาบาลโรงพยาบาลนะครับ หมามีหมาด้วยสัตว์หมาหลบดีหลบดีกูจะไปอีดอกอีหมาเหี้ยม แล้วลงใหม่แมปเบิบแม่งก็ไม่มีกูดูเงาเข้าไปเออไม่เป็นไร อืมแบ่งดีว่า ร้านนั้นเปล่าวะ ไม่แม่นั่นห้องสมุด ห้องสมุด ร้านนี้เปล่าวะอ้าว ตันตัน ผมก็เดินมั่วนะครับ ไม่ก็ชินเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับ ไปไหนวะ อันนี้ร้านของชาลีฟ ข้าวมันไก่ ไปต่ออันนี้ร้านนี้เราเบิ่มไปเพิ่งเบิ่มไปร้านนี้มั้ง ไปต่อวะ รู้สึก ผมจะเข้าบ้านก่อนมั้ง อืม ไปเข้าบ้านก่อนเดี๋ยวฟื้นเดี๋ยวฟื้นเอพีก่อนนะครับ เข้าบ้านไปนอนนะครับ อืม ไปนอนนอนฟื้นดิสัตว์ เพียงแค่นอนถ้าสมมติพลังเพราะความขี้เกียจทำให้สูญเสียค่าประสบการณ์หกสิบห้าหน่วย ไหนค่าประสบการณ์กูอ๋อมั้งนี่มั้ง ไปไปต่อต่อต่อ ไข่มานั่งในร้านกูวะ รอเหรอรอ อ๋อนี่ไงไอหมาแมวพวกนี้มันไปอ่ะเอ้ยมีร้านขายของมั้งเนี่ยน่าจะร้านขายของนะครับ เฮ้ยใช่ด้วย item shop เร็ว อ๋ออ๋อเฮ้ยอ๋อมีหมวกเจ็บว่ะ บาย อันนี้ orange juice เรามีเท่าไหร่ไม่มีตังอ๋อมีสี่ร้อยบาท มีกินตีด้วยกินตีนมีกินตีนด้วยนะครับมี coffee ไอ้ anti antidote เหรอ คืออะไรวะ orange juice ซื้อไปมั้งซื้อไปเยอะครับเอาเอา เออช่างแม่งครับไปไป ไปละ ขอบคุณมากไอ้แก่ เฮ้ยมึงโดลืมลืมมันต้องมีของไอโดมันนี่ของไอโดนะครับ น่าจะมีของไอโดนะครับ โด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 โอ้ไอแก่ไม่งกไม่มีอะไรโดเลยนะครับโอ้แม่งเกรียน ได้รับลิฟอัพหนึ่งอันไงไงได้ลิฟอัพมาอันหนึ่งเว้ย โดพิกโดพิกไม่มีไฮโดไอ้แก่แม่งจนครับ ตังกูไป นี่น่าเป็นร้านอีกร้านหนึ่งนะครับ มันใครวะเนี่ยคุยมาดิ ร้านอาหาร ร้านอาหารนี้กินแล้วท้องเสียโอ้ยท้องเสียเลยเหรอ ร้านลีออนนะครับโอ้โหร้านลีออน ลีออนเอชเคนเนดีวะ อืม เฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายมีความแข็งแล้วเหนียวไม่กรอบเลยสักนิดเหมือนเอามาทอดไฟแรงลวกๆสเต็กมีแต่ความเค็มและนิ่มไม่ไม่เป็นธรรมชาติเพราะใช้ผงหมักหมู และทุกเมนูเราได้ไม่ยากว่าเป็นอาหารแช่แข็งเป็นรูปมาอุ่นให้เอ้ยมาอุ่นใบ แม่ง ถึงก็จุดๆเลยครับ อ่ะ นี่อะไร ขอโทษนะครับคือว่าผมจะหาแมลงสาบในจานผม อ่ะต้องขอโทษหน่อยครับเดี๋ยวทำจานใหม่มาให้ ไปแล้วไอ้สัตว์เอาเก็บจานกูไปอีกเอา ส่ง มาเลยครับ จุดจุด คุณครับผมเจอขี้หนูในจานผมโอ้โหแม่งร้านแม่ง ต้องขอโทษจริงๆครับเดี๋ยวทำจานใหม่มาให้ครับ แม่งโคตรชั่วเลย สกปรกกันไหวไปร้านอาหารหรือเปล่าเนี่ยหรือเราเรื่องมากไปเองนะ เออกูก็ว่าอย่างนั้นแหละ จะได้กับร้านเลยก็กระไร ทำไมคราวนี้นานจังไปตามในครัวดีกว่า แคบได้ยังวะแคบได้แล้วโอเคนะครับมันวิ่งไปทางนี้แล้วต้องตามแม่งไปนะครับ เฮ้ยใช่วะไปคุยดิ เอา คุยเอาไม่คุยไอสัตว์กดตีน ว่าแม่งเจอพวกหนูแน่เลย นั่นไง อ๋อเจอไอ้อ้วนนะครับไลออนเชฟปรากฏตัวไฟแอคแท็ก ไลออนเชฟ โดน เอาพลังหกสิบหน่วยโอ้ตีกูไม่เข้าเลยไอ้กาก เล่นแม่งให้ตาย กดแม่งรัวๆเลยนะครับโอ้โหแม่งอึดว่ะ อึดเชี่ยๆนะครับ นี่กูตีมากี่ทีวะเนี่ย ไอ้สัตว์ยังไม่ตายนะครับโหแม่งโคตรอึดเลยครับ skill อันนี้ทำอะไรได้บ้างเนี่ย น่าเป็น skill พื้นพลัง เพื่อ อะไรของมันวะ โอ้โห เกรียนวะ แม่งไอ้สัตว์ เอาต่อ Attack แล้วเชฟ เฮ้ยมันยังไม่ตายอีกเหรอวะเนี่ยโอ้โหแม่งอึดไปแล้ว อ๋ออะไรกดใช้แล้วเนี่ยเอากดมั่วแล้วกู item ดิ orange juice เออ เจอกูไปมึงมึง แม่งอึดไปว่ะโอ้โหกูตีอีกทีมั้ยเนี่ย แม่งไม่ตายสัส ตบตีพลาดอีกเอามึงเอาเข้าไป โอ้ ปีนี้กูข้ามไม่ได้ไหมเนี่ย เกรียนเกินนี่ฮะ ตายตายตายไปหนึ่งตัวครับผมนี่โคตรดีใจเลยครับ สัตว์แม่งอึดไปไหน มันอึดมากเลยครับโอ้แม่งอึดไปไหนวะ ตรงนี้กดหลบหนีแม่งแต่แรกก็จบแล้ว เนอะ ตาย ไอ้สัตว์เล่นตะกูหอบแดกเลย ไอ้ตอนนี้เราได้ skill ไฟแล้วนะครับ skill ไฟโอเคแหวน เจ็ด เค ได้ skill ไฟด้วย แดกน้ำส้มนะครับมาโอเคครับ ก็เป็นหนึ่งเหมือนผมรู้มันมีของ item เนี่ยมันไม่ใช่วะ คีย์ item ไม่มีโอเคป่ะวะ กรงถูกล็อกไว้นะครับ อ้าว ห้องกูไม่สู้หรอกไอ้สัตว์ ไป เราไปดูตรงนู้นนะครับห้องนู้นหน้ามีของครับหน้ามีกุญแจให้เรา อืมโดนเนี้ยกู เจ็ดเฟ่แมงมุม แอคแท็กโดนกูเข้าไปแล้วอ้าว นี่โอ้ยังเก่งไอ้สัตว์เดี๋ยวกูจะเล่นให้อย่างหมาเลยมึง เอ้าทำไมไฟใช้ไม่ได้อ๋อใช้ได้ เฮ้ยสไปเดอร์มาแล้วผล ไอ้เฟสเฟ่ ต้องตีแม่งอย่างเดียวเหรอโอ้โหแม่งเกรียนว่ะ เกรียนเกินไอ้สัตว์ ต่อต่อ ตายยังไม่ตายครับ มันตีตีก็พอสมควรโอเคตายห่าครับ อะไรเนี่ยองค์รั่ว ได้รับอะไรอะลักอัพเหรอ ไปไปมีถังโง่แม่งอาหารอย่างเฮียนะอ้าว สองตัวเลยเหรอตัวเด็กกูหอบแดกอะ เล่นมาสองตัวอย่างนี้ให้กูทำอะไรได้ โอเคครับเราต้องไปหากุญแจนะครับ กูเดินไม่ตรงๆไอ้สัตว์โดนอีกแล้ว มาสู้สู้ โอ้โหแม่งเกรียน โอ้เลือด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  เลยจูส ไงไงไอ้สัตว์ แม่งเกรียนว่ะมีสองตัว ไม่ตายยากซะเลยนะไอ้สัตว์ โห ร้านนี้แม่งมีตัวโหดนะเลย สกปรกชิบหายมาตอนนี้เราก็ทืบมาได้ตัวหนึ่งครับผมมีโคตรดีใจเลยครับ อ่า ตัวนี้ ไม่ตายวะ
แปดสอง
ตายดิมึงไม่ตายวะ ตายตายตาย ยังไม่ตายนะครับ โอ้ย ไอเทมโอลินจูด ไอฮิวฮิว ตายมึงไม่ตายไว้สัตว์เออเรียบร้อย ชนะการสู้เลยครับ อี เอ็กซ์ พี หนึ่งร้อยแปดสิบสี่หน่วยได้รับเงินอีก แปดสิบ จี ไอสัตว์สู้แทบตายแม่งได้แค่ตังค์แค่นี้ผมนี่น้อยใจเลยครับ ไปอะไรใครอะ ห้องน้ำไปทางไหนอะเอ้าไอ้เหี้ยมันหลงไปห้อง มันหลงครับคุณได้รับกุญแจร้านไลออนหนึ่งอันนะครับ เอ้ยเอ้ยแม่งไอ้เหี้ยแม่งก็ <laughs> เป็นตีน แม่งเดินหลงครับแล้วเออห้องนี้ร้านนี้มันไม่มีห้องน้ำอ่ะ โอ้กูไม่สู้ไม่สู้ครับ วิ่งหนีวิ่งหนี ปับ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 วิ่งอ่ะตอนนี้ไอ้สัตว์กูไม่รอแล้ว อยากเจอเออไม่เจอเว้ยไปลุยต่อนี่ใครเนี่ย ผมไม่เชื่ออะไรของมึง
เปลี่ยนปาก
อย่าลืมติดตาม
แปดล้าน
หยงยอดกุ๊กในเพจ เฮียอะไรโอ้เกลียดอ่าน บอกแล้วครับผมตกภาษาไทยครับคิดถึงจ่าพิชิตจังจุบุจุบุบุแม่งดิ ไม่ อะไรอ่ะ ไอพวกเคียนี่น่าจะเก่งครับเรายังไม่สู้มันครับวิ่งหนีครับ เปิดนะเรียบร้อยเปิดได้แล้วไปไหนวะเนี่ย ห้องนี้น่ามีของให้โดเยอะนะครับเอาไอ้ห่า โอ้ย
เริ่มแม่
ได้คอฟฟี่หนึ่งอันนะครับโอ้โหอีดอก ไอ้อ้วนอีกแล้วกูจำได้กูจำมึงได้ดี ได้อะไรอัพอัพสักอันนี้นะครับ
ร้อย
แม่มึงตาย โอ้ยไม่โต้กูไม่โต้กูหนี
รู้จักละปะ ไม่ได้ไม่ใช่
ออเรนจ์
พี่โอเค
ไม่ไม่เอาไม่อยากโซ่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 
ยื้อ
เข้าเข้าไปเอ้ยเจอ <laughs> เรื่องมากดีนัก กับอีกแค่ข่าวแรกสับทำเป็นบ่น ถุยน้ำลายใส่จานไหมลูกพี่ ตุ้ยตุ้ย อาเบะนี่ว่ะ ชอบเลยของทุกบ่นแนะนำให้ลาออกไปเป็นคนเก็บขยะนะ อ้าว มันมาได้ไงแล้วไงลูกพี่ อ๋อแล้วไงวะมีชาติตระกูลแล้วไงต้องกินอาหารปลอดเชื้อขนาดนั้น ความสะอาดของร้านเป็นสิ่งแรกที่ควรคำนึงไม่ใช่เฉพาะเรื่องการอาหารแต่ทุกเรื่องนะ จะต้องพวกแกเห็นความสำคัญของการทำอาหาร ทำอาหารให้สะอาดและปลอดภัย เอาละมึงเอาละมึงโอ้ยไอ้อ้วนอีกแหละไอ้เหี้ยอ้วน skill เออมี skill ไฟเอาใช้ไม่ได้อ๋อ แม่งโอ้ยต้องกระทืบให้ตายไอ้สัตว์มึงทำอาหารสกปรกแม่งเอ้ยไอ้ชั่วถืออำนาจแต่อาหารกูอีกตายไปสัตว์เอออืมตายตาย ตายมึงตายมึงจะตายก่อนหรือกูจะตายก่อนกันแน่วะ ไอ้เหี้ยว่ายังไม่ตายนะครับ แม่งเกินเกินคนนะครับ อะไรอะ อะไรอะ สกิลไฟ ไงละมึง ไม่รับผลไอ้สัตว์มึงไม่รับผล แม่งไม่รับผลไอ้สัตว์ เกรียนว่ะแม่งไม่รับผลไอ้สัตว์เลยดังนั้นต้อง attack ไปเรื่อยๆนะครับอ่าดองขี้ไปตัวนึงนะโอ้ยเลือดเหลือแปดเหลือแปด โชคดียังไม่ตายเนี่ยคอฟฟี่คอฟฟี่เลย อ้าว ชิบหาย ไม่ไอ้เหี้ยไม่ เอา เอาฟี่มันไม่เพิ่มเลือดเหรอเอาไอ้สัตว์เอ้ย ไม่ อ่าตอนนี้ครับผมก็ได้กลับมาอีกรอบนึงครับโอ้โหแม่งโคตรเสียเวลาเลย เซฟต้องไกลนะครับ คอฟฟี่แม่งกวนตีนนะครับไม่น่ากินเลยเออโชว์มัน เอาเลยเลย มึงมึงเขาจะทำอะไรกูไว้ อืมกวนตีนนี่นะตายให้สัตว์ ผมกดรัวนะกดรัวแม่งเลยรัวๆเลย มามา ไม่กดปุ่มแซดรัวๆนะครับ <laughs> ดองไปหนึ่งตัวเรียบร้อยครับ และ item orange juice เลย ไอ้สัตว์รอไปแล้วแม่งเสิร์ฟไปแดกเสิร์ฟโง่แดกคอฟฟี่นะครับ ไม่น่าเลยคอฟฟี่มันเปิดอะไรไม่รู้ผมอ่านผมไม่ได้เก่งอังกฤษ เออ อะไรของมันวะ แม่งหลบได้สัตว์ มันตีพลาดโอ้โห แม่งเอ้ย แม่งไม่ตายสิวะ เรียบร้อยนะครับเออในสุดเราก็ชนะแล้วนะครับ อีกาก เรียบร้อย <laughs> ยังเหลืออีกสองล้านสินะ ชาตรีผู้นั้นแหละจะเป็นคน คิว ซี คุณภาพร้านให้แก่เมือง ทูนฟอร์สเอง นะจ๊ะ เออนี่นะครับเราก็ได้มากันที่พ่อครัวนะครับ ชาตรีแม่งสุดยอดนะครับอ่าแล้ว speed up นะครับเอามาทำเหี้ยก็ไม่รู้นะเออลืมลืมโดลืมโด กูไม่สู้กูบอกกูไม่สู้ไอ้สัส มาเอ้ยเอาไปคนเราแตก ไม่มีอะไรเออเราลืมครับเราลองโดของไปทำเนียมครับ เออกินนะโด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  โดเอ้ยนี่ เออนี่นี่ ไม่มีเฮียอะไรนะครับโอ้โหแม่ง ไม่มีหายนะครับเกลียนนะครับ ระหว่างทางเราเจอพ่อเฮียหนูนะครับโคตรเกลียดแม่งเลยเออไม่เป็นไร เดินเดินเล่นไป ไปละ ใครเนี่ย คุยไม่ได้แม่ง ไงให้มันรู้จักซะมั่งใครเป็นใครดัดคุณภาพ ร้านเฮียอย่างเงี้ยลองโดนกูเบิ้ม แม่งแม่งเหมือนเป็นนั่นเอ้ยมีร้านชุดขายชุดเกราะด้วย สุดยอด แล้ว speed up หนึ่งอันนะเอามาทำเชี่ยแล้วไม่รู้นะครับ เฮ้ยอ๋อเออไปกด shift วิ่งได้ลืมลืม เกมนี้กด shift วิ่งได้นะครับแม่งวิ่งโคตรเร็วเลย เออ ตอนนี้นะครับเราก็ได้มากลับมาอยู่บ้านตัวเองนะครับ ไปนอนดีกว่า ฟื้นพลังนี่ฟื้นแล้วเพียงเดินเข้าไปห้องน้องรู้สึกมันฟื้นพลังของพี่เกียรติไม่สวยครับประสบการณ์สิบเจ็ดหน่วยนะครับ ไอ้สองนี้มันก็แดกในร้านเราไม่ไปไหนนะครับ จริงเลย นะครับสำหรับวันนี้นะครับแม่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เพราะว่าก็ไปบึ้มมาสองร้านแล้วก็ บ๊ายบายนะครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ